ไม่ ไม่
ฮะ
Vi vil ikke åbne den flaske.
สเต็กหมูเสร็จแล้วเราก็มาทำน้ำซอสสเต็กกันนะคะ ตามนี้เลยนะคะ แล้วก็ผัดเห็ดค่ะ แล้วก็เอาเห็ดนะคะลงมาใส่ในน้ำซอสสเต็กของเราค่ะ ก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะ สเต็กหมูกับน้ำซอสแล้วก็สลัดค่ะ จุ๊บๆนะคะ นี่น่าทานไหมคะ มาเด้อค่ะเด้อ มาทานข้าวด้วยกันค่ะ แล้วก็มีข้าวด้วยนะคะ นี่สเต็กเนื้อเนื้อหมูนะคะ แล้วก็กินกับข้าว